สวัสดีเจ้าเปื้อนๆ สวัสดียามแลงนี่ อะหยังอ้อ คล้ายๆ จี่กุงแต่บ่ใจ้ ตั๋วมันน้อยกว่าจี่กุงเจ้า อ๋อ จะหื้อดูนะ เลย เหมือนเนาะ เปื้อนๆ ว่าอะหยังอ้อ แมงอะหยังอ้อ อันนี้คั่วแล้ว กรอบๆ หอมๆ ฮ่า เหมือนจี่กุงเด๊ะ มันก็คือจี้หีดเจ้า ภาษาไทยก็คือจิ้งหรีด ภาษาเมืองก็คือจี้หีด จี้หีดทอด เปื้อนๆ เกยกิ๋นก่อ นี่ วิธีก๋านกิ๋นจี้หีดทอด นี่ หยิบมาเลยเป๋นตั๋วจี้ เด็ด กิ๋นบ่ดายก็ลำเน่อ กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ ก็ลำ นี่ เนี่ย กำ จี้หีดทอด เอาข้าวนึ่งเนอเนาะ เนาะ แต่ว่าเฮากิ๋นข้าวไง คั่วใส่จะไคร้เหียเด้อเจ้าเนี่ย ซอยจะไคร้ไปเลย ใส่หอมขาว เด็ด นี่ เด็ดสะระต๋อย เอ้ย เด็ดสะระตี นี่เฮาจิกเปิ้นมาเจ้า แล้วเปิ้นจะทอดแก้มเบียร์ เฮาจิกมากิ๋นก่อน นะ กรอบอร่อย แคลเซียม บ้านใผมีลองเอาไปทอดดูนะเจ้า เอาไปคั่ว บ่ใจ้ไปทอด คั่ว คั่วเหมือนเฮาคั่วจี่กุงเนี่ย แหมกำนึ่ง เป๋นเจ้า